สวัสดีค่ะ อันว่าเรื่องลึกลับนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้คนโหยหา อะไรที่บอกว่าอย่านะ อย่า มันยิ่งชวนให้อยากรู้อยากเห็น เหมือนห้องที่ถูกปิดล็อก แล้วก็ติดป้ายว่า ห้ามเปิดเด็ดขาด เหล่านี้ช่างกระตุ้นต่อมเผือกยิ่งนัก และนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น เจ้านี่คือมัมมี่ประหลาด ซึ่งมีรูปร่างท่อนบนเป็นมนุษย์ และท่อนล่างเป็นจระเข้ ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ Marsh Free Museum ในวอชิงตันสหรัฐอเมริกาค่ะ และถือว่าเป็นมัมมี่ที่ยังคงเป็นปริศนา มีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมาก ทั้งในรูปลักษณ์และการเก็บรักษา เจ้ามัมมี่ประหลาดนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Jake the Alligator Man หรือ Jake มนุษย์จระเข้ค่ะ เรื่องราวของเจคนั้นเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยปริศนาและไม่มีความชัดเจนอย่างมาก โดยเราแทบจะไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับมัมมี่ตัวนี้เลย นอกจากว่าเจ้าเจคนั้นระบุว่าพบครั้งแรกที่หนองน้ำในรัฐฟลอริดา ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เจคจะถูกขายให้ตระกูลมาร์ช ซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ นับแต่นั้นมา Jake the Alligator Man ก็กลายเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑ์ โดยมันสามารถเรียกนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลให้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ และซื้อโปสเตอร์ที่ระลึก กลายเป็นจุดขายและทำให้คนหลั่งไหลมาพิพิธภัณฑ์ แถมยังเคยถูกนำเรื่องราวไปตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ดังอย่าง The World Weekly News ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งทำให้เรื่องราวของเขานั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจของมนุษย์จระเข้ตนนี้ก็ไม่ได้จบอยู่ที่ความแปลกของเขาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการเลือกที่จะเก็บรักษาและจัดแสดงของเขา นั่นเพราะว่าแทนที่จะจัดแสดงแบบเป็นของประหลาดชิ้นหนึ่ง ราวกับว่าเป็นของลึกลับน่าขนลุกตามปกติ ทางพิพิธภัณฑ์กลับนำเจ้าเจคมาแต่งองค์ทรงเครื่องแบบเก๋ๆอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้เจคนั้นโพสต์กับเครื่องดื่ม ใส่หมวกปาร์ตี้ตามเทศกาลหรือแม้แต่แต่งตัวข้ามเพศและสูบบุหรี่ ซึ่งทำให้แทนที่คนส่วนใหญ่จะกลัวเจ้าเจค กลับรู้สึกว่าเจ้าเจคนี้ช่างเหมือนกับเซเลบ และแม้ว่าเจ้าเจคนั้นจะมีเรื่องเล่าน่ากลัวน่ากลัวว่า สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เองบ้างละ หรือจะโกรธถ้านำมือถือไปถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยรวมๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเรื่องของเจคนั้นเป็นเรื่องน่าขบขันเสียมากกว่าน่ากลัว และที่น่าสงสัยก็คือทำไมทำไมของที่แปลกสุดๆ แทนที่จะมีคนพยายามหาความจริง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเจคมาจากไหน เขาเป็นใคร หรือแม้แต่มัมมี่นี้เป็นของจริงหรือไม่ กลับไม่มีใครตามหาความจริงเลย แม้แต่เจ้าของพิพิธภัณฑ์ผู้ที่ซื้อเจ้าเจคมานั้น ก็กล่าวว่าจริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเอง รวมถึงสมาชิกตระกูลรุ่นก่อน ไม่ได้ต้องการที่จะหาความจริงเหล่านี้ ด้วยว่าเรื่องลึกลับเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ผู้คนโหยหา ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดที่เราจะต้องไปทำลายความคิดเห็นนั้น ก็เรียกได้ว่าใครจะคิดอย่างไรก็ช่างเขา และเจคนั้นก็ทำหน้าที่เรียกผู้ชมที่ใคร่รู้ ใคร่เห็น ให้หลั่งไหลเข้ามาชมในพิพิธภัณฑ์